คือผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ พูดง่ายๆมันคือ John Wick คือ Taken ประมาณเนี้ย อ่ะ SISU ครับ
เรื่องนี้เนี่ยน่าจะแปลกแหวกแนวอะระดับหนึ่งอะ
อ่า
ด้วยคอนเซปต์ของตัวหนังที่นั่นแหละ อย่างที่บิ๊กบอกเมื่อกี้แหละมันโฆษณาเลย แล้วสไตล์มาแบบนี้ปั๊บตัวอย่างมาแบบขายความโหดความมันความฮาความบ้าพลังขนาดนี้โอเค
อ่า
ซื้ออยากดูเลย
เออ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 
<chuckles>
SISU เล่าเรื่องอะไรอ่ะ
SISU เล่าเรื่องของชายแก่คนหนึ่ง
อืมอืมอืม
ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงท้ายของสงครามโลกที่สอง
อ่า
ที่นาซีกำลังจะพ่ายแพ้แล้วล่ะ
อ่า
แต่ว่าชายแก่คนนี้ไม่ได้สนใจสงครามนะ เหมือนหันหลังให้สงครามแล้ว
อืม
ใช้ชีวิตสันโดษอยู่ในทุ่งหญ้ากว้างของฟินแลนด์ ตอนนี้กำลังพยายามขุดหาทองอยู่
อ่า
แล้วก็เริ่มเรื่องมาเขาก็ขุดเจอทองมหาศาลมากเลย เจอแบบยิ่งใหญ่มาก
อ่า
น่าจะแบบพลิกชีวิตแล้วล่ะ เจอทองขนาดนี้
โอ้โห ถ้ามันเจอระดับเนี้ย ถ้าปัจจุบันนะ ไม่ใช่แค่หลักล้าน มันหลายร้อยล้าน
โอ้
ทองที่อีตาคนนี้เจอมันไม่ใช่ทองแบบก้อนเล็กๆ มันเป็นก้อนแหละแต่ว่ามันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่
มันคือเจอขุมทรัพย์ทองประมาณนึงเลย
พอได้ทองมาปั๊บเนี่ย ก็เลยกำลังจะไปฝากแล้วกันนะ เอาไปขึ้นเงินน่ะ แต่ระหว่างทางที่เดินทางเนี่ย ไปเจอกับกลุ่มทหารของนาซี
อ่า
ที่กำลังหนีทัพ กำลังจะหนีหลังจากที่นาซีแพ้สงครามเนี่ย พวกนี้กำลังจะหนีออกนอกประเทศ กลายเป็นว่าลุงคนนี้ต้องมาเผชิญหน้ากับไอ้พวกแก๊งนาซีที่อยากได้ทองของลุงเหมือนกัน
อ่า มันมากันเป็นขบวนเลย
ซึ่ง ไอ้พวกนั้นก็อยากได้ทอง เพราะว่าเหมือนกับว่าพอแพ้สงครามแล้วเนี่ย มันก็ไม่รู้อนาคตว่าจะเป็นยังไง ทหารนาซีพวกนี้การจะได้ทองจากตาแก่คนนึงอ่ะที่ไม่รู้อีหนุ่ยนี่ ซึ่งแบบดูเหมือนเป็นตาแก่กระจอกกระจอกคนนึงเนี่ย
อ่า
เอ้ย เราเล่นตาแก่คนนี้เลยดีกว่าเอาทองมันไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ย
เออ
โดยที่หารู้ไม่ว่าชายแก่คนนี้เขาคือตำนานทหาร
อ่า อ่า
ที่ทุกคนแค่ได้ยินชื่อเขาต้องหวาดกลัวแล้ว
ไปกระตุกหนวดเสือ อ่ะ เป็นไง
อืม
ผมว่าเราดูหนังแบบนี้มาเยอะ แต่ SISU มีความดีงามอะไรบ้างหรือเปล่า ที่พอเราดูจบมาแล้ว
อืม
มันเป็นไงบ้างอะ
อย่างแรกเลยที่โดดเด่นเลย เรารู้สึกว่าแอคชั่น
เออ
มันมาก
อ่า อ่า อ่า
ไม่ได้เยอะนะ ไม่ได้แบบเน้นกันแบบโหเลือดสาดกันทุกซีนนะ
อ่า
แต่ว่าทุกครั้งที่มันมีแอคชั่นที่ให้ได้โชว์อ่ะ
อืม
จัดหนักมากทั้งความโหด ความดิบเถื่อน
อ่า
แถมยังมีความ comedy หน่อยๆด้วยนะในฉากแอคชั่นเหล่านั้นน่ะ
เออ
ส่วนหนึ่งคือเรายังรู้สึกว่ามันไม่แรงมากอ่ะ มันไม่แหวะมากฉากแอคชั่นอ่ะ
อ่า
คือบางครั้งพอเป็นหนังที่ขายความดิบเถื่อนอย่างเงี้ย ขายแบบซาดิสซาดิสโหดๆอย่างเงี้ย
สะใจ
มักจะมาคู่กับความสยดสยอง
อ่า อ่า อ่า
งานด้านภาพที่แบบ สภาพศพสภาพร่างกายอะไรเงี้ย เรื่องนี้มีบ้างนะ
อา
ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย มีบ้าง
อา
เหมือนจะเป็นจุดขายด้วยระดับหนึ่งอ่ะแต่เรารู้สึกว่าภาพมันไม่รุนแรงมากเกินไปอ่ะ
อืม อืม
แล้วมันยังให้โทนของ comedy อยู่ด้วยอ่ะ ในการตายบางครั้งอ่ะ
อา
ในซีนที่แบบ เออ ระเบิดร่างเละ แทงกันบาดแผลของร่างกายบางอย่างเนี่ย มันยังให้มุมมองของความเป็นตลกร้ายอยู่บ้าง นะ
อืม
ซึ่งส่วนนี้เรารู้สึกว่าโดดเด่นมาก
อา
อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเห็นปุ๊บแล้วชอบเลยคือบรรยากาศของหนัง
เออ
คือด้วยท้องเรื่องของมันที่มันเกิดขึ้นในยุโรปแล้วกันนะ ในฟินแลนด์นะ
อา
เรารู้สึกว่าเราแปลกตามากเลยอะ
อา
ความเป็นทุ่งร้างแบบนี้ที่เราไม่ค่อยเห็นในหนังฮอลลีวูด ถ้าเป็นฮอลลีวูดก็ทะเลทรายไปเลย
อืม
โน่นนี่นั่นไปเลยใช่ไหม
อาๆ ๆ ๆ
ป่า ป่าก็ป่าทึบไปเลย แบบป่าดงดิบไปเลยอะไรเงี้ย
อา
แต่ว่าบรรยากาศของทุ่งร้างแบบเนี้ย ในบรรยากาศสงครามโลกครั้งที่สองแบบเนี้ย
เออ
เรารู้สึกว่า เอ้ย มันแปลกตาดี
เออ
แล้วมันสวยด้วย
ใช่ เออ มันสวย ใช้คำว่าสวยเลย
เออ มันเป็นความสวยงามของความโหดร้ายอ่ะ
อา
ทุ่งร้างที่เราเห็นในหนังเรื่องนี้ มันเป็นทุ่งร้างที่เกิดจากการสู้รบอ่ะ
อา
มันมีร่องรอยของระเบิด มันมีร่องรอยของซากปรักหักพังของบ้านของบ้านเรือนต่างๆเนี่ย แฝงอยู่ด้วย
อืม อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่ามันสามารถที่จะถ่ายทอดความโหดร้ายของสงครามอ่ะ เป็นแบ็กกราวด์ของเรื่องนี้ได้ด้วย
อา อา
ซึ่งยิ่งมันถ่ายทอดออกมาด้วยความสวยงามของภาพอ่ะ
อา
มันยิ่งสะท้อนอะไรหลายๆอย่างโดยที่หนังไม่ได้โฟกัสเรื่องราวเหล่านั้นนะ
อา
คืออย่างที่เราเล่าให้ฟังเมื่อกี้ หนังมันเป็นหนังแอคชั่นตามล้างตามล่าแก้แค้นกันน่ะ
อา
แต่เราสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของความโหดร้ายของสงครามที่มันเกิดขึ้น
อา
สิ่งที่สงครามโลกครั้งที่สอง นาซีมันทำไว้กับชุมชนกับชาวบ้านน่ะ
อา
เราสัมผัสได้ตลอด เรารู้สึกได้ถึงแรงกดดันตรงนี้ ทั้งๆที่หนังไม่ได้เล่าเรื่องคนพวกนั้นด้วยซ้ำไป
อืม
หนังเล่าเรื่องของลุงคนนี้นี่แหละ เต็มๆเลย
อา
แต่ว่า backstory มันครอบคลุมอยู่แค่นั้นเอง
เออ ผมพูดงี้ว่า SISU ไม่เสียเวลา พิล่ำพิไลกับท่วงท่าทำนอง หรือว่าการปูเนื้อเรื่องอะไรที่มันยืดเยื้อยืดยาว หรือ detail อะไรต่างๆที่จะต้องมีอ่ะ ผมว่าใน SISU ไม่ได้มี detail แบบที่เชิงประจักษ์นะ มากขนาดนั้น detail เชิงประจักษ์คือแบบว่า โห ต้องต่อ dialogue กันนะว่า เฮ้ย ฉันเนี่ยมีบ้านเมียฉันตาย เออ มันไม่จำเป็นต้องอาศัยอะไรเหล่านั้นมา เผลอๆนะ ผมยังคิดฉายแบบไอ้นี่ได้ป่าวะ วอลอีอ่ะ ไม่ต้องมีบทพูดเลย ไม่ต้องมี dialogue เลย ผมนั่งนึกในใจ สมมุติถ้าเกิดว่าไม่ต้องใช้ dialogue ได้ไหมอ่ะ ผมว่าได้เลย
เออ
กับ SISU อ่ะ ได้เลย ทุกอย่างมัน simple ง่ายมาก ทุกอย่างถูกเล่าเป็นภาพไปหมดแล้ว เห็นเป็นภาพไปหมดแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีบทพูดก็ได้ แม้กระทั่งแอคชั่นต่างๆ มันดูเข้าใจง่ายไปหมด มันไม่ได้ใช้ท่วงท่าอะไรที่มันโหจะต้องอธิบายโลกความเป็นของตัวเอง ถ้าเป็น John Wick ก็จะต้องว่าเออฉันเป็นอะไรที่เก่งแข็งแกร่งที่สุด หรือว่ามันคือฉันคือฉายาหรืออะไรต่างๆ อันนี้ไม่ต้อง อาจจะเป็นข้อดีของมันที่มันไม่ต้องอธิบายตัวตนอะไรตัวเองเยอะ มาถึงก็ใส่เลย ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ย จัดการชัดเจนและเร็วด้วยนี่คือสิ่งที่ทำให้SISUดูง่ายแล้วกันสำหรับผมนะ
อืม
ดูง่ายสบายๆ เข้าใจง่ายเลย
คือตรงนี้มันเป็นข้อได้เปรียบของหนังเรื่องนี้นะ ที่มันจับเรื่องราวบริบทของสังคมยุคนั้นมา เอามาใส่ไว้ในหนังเนี้ย
อ่า
คืออย่างที่พี่บอกแหละ ไม่ต้องอธิบาย เราเห็นกลุ่มผู้ร้ายใส่ชุดนาซีมา เรารู้แล้วว่าพวกนี้ต้องตาย
อ่า
เพราะนาซีคือ symbolic ของความชั่วร้าย
อ่า อ่า อ่า
เราไม่รู้หรอกว่าลุงเป็นใคร แต่ไม่ว่าลุงจะเป็นเหยื่อ หรือลุงจะเป็นผู้ต่อต้าน คุณเป็นพระเอกอยู่แล้ว เมื่อคุณเจอกับนาซี
อ่า
เมื่อ
อ่า
เรารู้สึกว่ามันดึงคนดูง่ายกว่าการที่เราเห็นหมาของ John Wick โดนฆ่าตายอีกนะ
อืม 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 อืม
คือเรื่องเนี้ย ไอ้แก๊งนั้นน่ะยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะเราก็เกลียดขี้หน้ามาแล้ว
อ่าอ่า อ่า
<chuckles> แค่มันเดินมาแล้วอยากให้ลุงฆ่ามันแล้วอ่ะ
อ่า
แต่ว่าหนังมันก็สุดท้ายแล้วหนังมันให้เหตุผลด้วยนะ ให้เห็นถึงการกระทำของคนพวกนั้นด้วยที่มันไม่สมควรจะมีชีวิตรอดจริงๆ มันไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ ไม่ใช่แค่คำว่าเป็น symbolic ของความชั่วร้าย แต่ไอ้ทีมทหารพวกนั้นมันเลวจริงๆ ที่การที่ลุงตามล้างตามเช็ดพวกมันน่ะ มันคือการที่ได้ใจคนดูสะใจอ่ะ
อืม
สมควรแล้วที่ต้องโดนน่ะ
อ่า
โดยที่ไม่ต้องมาแย่งทองลุงเลยนะ แค่ผ่าน ก็ไม่ควรจะมีชีวิตรอดแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เออ ถือว่ามันเล่นแง่มุมนี้ได้ดีในการที่หยิบช่วงเวลาของประวัติศาสตร์มาเป็น background แล้วทำให้การเล่าเรื่องมันเข้าใจง่ายขึ้น อย่างที่พี่บอกแล้วว่าหนังเรื่องนี้จริงๆ มีแค่ sound effect อย่างเดียวก็สนุก ไม่ต้องมี
อ่า
dialogue เลย
อืม
แม้แต่ตัวละครลุงคนนี้พูดน้อยมาก พูดแค่ประโยคสองประโยคแค่นั้นเองในหนังอะนะ
อ่า
ทั้งเรื่องอะ
เออเออ เออ เออ เออ
กับตะโกนว้ากอีก สองสาม ครั้งอะ แต่เรารู้สึกว่าเราเข้าใจ character ตัวนี้ชัดเจนมาก สีหน้าท่าทางแววตา พฤติกรรมหรือความต้องการของเขาคืออะไรอะ
อืม
หรือแม้แต่ปมชีวิตบางอย่างที่ใส่ไว้บางๆนะ แต่เรารู้สึกได้ เราเข้าใจได้ เล็กๆน้อยๆพอ
อืม ผมไม่แน่ใจว่าความมันความสะใจในแบบSISUเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันก็มีความฉลาดในการสร้าง
อืม
character อยู่ แล้วก็ผมชอบบรรยากาศในเรื่องนี้ ผมชอบวิธีการที่เขาใช้ในการที่จะนำเสนอเนื้อเรื่องแบบนี้ คนที่พูดง่ายเอาเป็นเอาตายกันจะฆ่ากันฆ่าไม่ตายอึดตายยากอะไรเงี้ย แต่มันมา set up อยู่ในพื้นที่แบบสงครามโลกเงี้ย เฮ้ยแค่นี้ก็น่าสนใจละ เหมือนตอนที่
อืม
ผมดูที่เราดูไอ้ Prey อะที่เป็น Predator ที่
อืม ๆ อา
โอเคเราคุ้นกันอยู่แล้วว่า Predator ในหนังคืออยู่ในยุคที่ณตอนที่ออกฉายก็คืออยู่ในยุคปัจจุบันแต่ว่าอยู่ในป่า แต่ถ้าใน Prey เนี่ยไอ้เผ่าพันธุ์ตัว Predator เนี่ยดันมาในช่วงที่มนุษย์ยังอยู่ในยุคโบราณเฮ้ยจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยเออผมรู้สึกว่า SISU ก็เป็นแบบนั้นเราดู Nobody อย่างเงี้ยมันมีความเฉพาะตัวอยู่ SISU ก็เป็นแบบนั้นมีความเฉพาะตัวมีพื้นที่เฉพาะตัวมีสถานการณ์คู่ปรับหรืออะไรเงี้ยมันมีความเฉพาะตัวอยู่ผมเลยรู้สึกว่านี่เป็นความฉลาดอย่างหนึ่งที่ทำให้เราคนดูอ่ะอย่างน้อยคุณไม่เคยเห็นในหนังเรื่องอื่น
อืม มีพื้นที่เฉพาะตัวของตัวเอง
เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบก็คือคอนเซปต์ของตัวละครตัวนี้แหละ
อ่า
คือตัวคอนเซปต์ของมันเองอ่ะมันไม่ใช่ว่าลุงคนนี้มันจะเก่งแบบเวอร์แบบเหมือนที่
เออ เออเออ
John Wick เป็นอะนะ อย่างตัวลุงคนนี้เนี่ยมันก็ให้คอนเซปต์ที่มันเหนือกว่ามนุษย์อยู่หน่อยหนึ่งนะ คือมันไม่ใช่ฮีโร่ไม่ใช่เก่งเวอร์ขนาดนั้นนะ แต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นตัวแทนน่ะ เรายังรู้สึกว่ามันมีคอนเซปต์นั้นอยู่ด้วยที่
อ่า
ไอ้คำว่าไม่ตายอึดผิดมนุษย์เนี่ย มันมีความหมายที่ซับซ้อนกว่านั้นหน่อยนึงตรงที่ว่าตัวหนังเองมันก็พูดถึงว่าตัวลุงคนเนี้ยมันเหมือนเป็นตำนานน่ะ
อ่า
มันไม่ใช่แค่บุคคลนะ
อ่า
ตัวท้องเรื่องมันพูดถึงว่าจริงๆลุงคนนี้เป็นตัวแทนของคำว่าการไม่ยอมแพ้มากกว่า
อ่า
การไม่ตายของลุงคนนี้การที่สู้ขนาดนี้คือการไม่ยอมแพ้มันสามารถตีความได้ถึงว่ามันเหมือนยุคนั้นที่ประเทศเล็กๆหรือชาวบ้านบางกลุ่มที่ต่อต้านนาซีเนี่ยหรือต่อต้านสงครามในยุคนั้นเนี่ยก็คือเป็นคำนี้เป็นตัวลุงคนนี้แหละ
อืม อืม อ่า
ต่อสู้ยืนหยัดล้มไปแค่ไหนก็ยังลุกขึ้นได้เพื่อจะต่อต้านพวกความชั่วร้ายที่กำลังมาคืบคลานเข้ามาในท้องถิ่นตัวเองอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็สามารถที่จะมีบริบทตีความมาได้แบบนั้นด้วยในหนังแอคชั่นที่ขายแต่ความบ้าพลังความเดือดดาลแบบเอามันแบบนี้นะมันก็ยังมี
อ่า
message เล็กๆเหล่านี้ที่แฝงอยู่ที่เรารู้สึกว่าเออเข้าท่าเข้าท่า
อืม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 ตะกี้ที่พูดว่าภาพที่เห็นมันมีความโหดมีความอะไรอย่างเงี้ยบางฉากมันถึงขนาดว่าดูแล้วชิวๆเลยสบาย
เรารู้สึกว่ามันติดตลกอ่ะพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดการตายขึ้นมาเกิดการฆ่ากันขึ้นมาเนี่ย
ๆอืม
มันเลยให้โทนที่แบบเป็นตลกร้ายอ่ะ
อ่า
เหยียบกับระเบิดตูมร่างเละแต่ขาลอยวิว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 เหมือนการ์ตูนอ่ะเออเหมือนการ์ตูนอ่ะหรือแบบจะยิงกันเงี้ยเหตุการณ์ที่พาให้ตัวละครไปโดนยิงหรืออะไรเงี้ย
เออ เออเออเออ อ่า
คาแรคเตอร์มันก็แบบเออเพี้ยนนิดนึงอ่ะมันไม่ใช่หนังดราม่าที่แบบหนีตายแล้วพอบาดเจ็บแล้วแบบทรมานแบบที่เราเห็นกันในหนังสงครามทั่วไปอ่ะแต่นี่พอจะเกิดเหตุการณ์ที่มันต้องเกิดการสูญเสียขึ้นมาเนี่ยมันเป็นแบบไอ้คาแรคเตอร์แบบนี้มันควรโดนมันสมควรมันถึงที่แล้วกันอะไรเงี้ยแล้วลุงก็จัดให้
หนึ่งชั่วโมงครึ่งใช่ไหมเร็วไหมเป็นไง <chuckles> ผมนี่ประทับใจมากเลยนะ
คือหนังมันแบบรวดเร็วมาก หนังมันเดินหน้าเร็วมาก เรารู้สึกว่าไม่ได้มีช่วงจังหวะที่แบบอ้อมค้อมกับคนดูเลยอะ
เออ
โชะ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 เลยอะ
อา
แล้วเรายังรู้สึกได้ถึงเหมือนมีกลิ่นอายนะ กลิ่นอายของเควนตินอยู่
เออ
ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการใช้กราฟิก การเล่าเรื่องเป็น chapter การตัดที่เนื้อเรื่องที่มันเล่าแบบกระฉับกระเฉงแบบเรายังรู้สึกได้ถึงความเป็นเควนตินหน่อยๆแล้วกันนะ
อือ ๆ
น่าจะได้แรงบันดาลใจมาแหละ ยิ่งเทคนิคแบบนี้ ยิ่งเทคนิคการเล่าเรื่องแบบนี้ บวกกับเวลาของหนังอย่างบิ๊กบอกเมื่อกี้มันชั่วโมงกว่าๆเนี่ย มันเลยรู้สึกแบบสั้นมากอะ
อืม
แล้วด้วยความที่มันอัดแน่นไปด้วยเหตุการณ์อะ มันไม่มีช่วงไหนเลยที่แบบยืดเยื้อ
อืม
จังหวะที่มันจะเล่าเรื่องเสริม จะเล่า background ตัวละครมันก็ไม่เยอะไม่มาเป็นก้อนแบบต้องมานั่งดราม่ากันนะ
อา
การให้ข้อมูลน่ะมันสอดแทรกไว้ดีอ่ะ หยอดหยอดไว้อ่ะ
อา
สุดท้ายแล้วเรารู้ว่าลุงเป็นใครนะ แล้วเรารู้ว่าพวกทหารต้องการอะไร
อา อืม
ทำไมมันถึงต้องแบบตามเอาทองลุงให้ได้ หรือแม้แต่ลุงเองเนี่ย สุดท้ายแล้วไอ้ทองมันสำคัญขนาดไหนในกับลุงเนี่ยเราก็รู้นะ
เออ อา ๆ
แล้วแรงผลักดันของลุงที่ลุงต่อสู้กับแก๊งนาซีพวกเนี้ย นอกจากเรื่องทองแล้วมันยังมีอย่างอื่นเสริมมาด้วยนิดๆหน่อยๆ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้หยอดหยอดมาได้แบบนิดๆหน่อยๆนะ ไม่ได้มาแบบเป็นก้อนจนแบบเรารู้สึกว่าเอ้ยยืดว่ะ
อืม
ตรงนี้เป็นการให้ข้อมูลแบบเต็มๆ แล้วแบบเดี๋ยวรอแอคชั่นนะไม่ใช่นะ มันมันแทรกแทรกมาได้จังหวะดีมาก
อา
แล้วทำให้สุดท้ายแล้วมันกระชับจนหนึ่งชั่วโมงครึ่งหายไปแบบรวดเร็วมากอ่ะ
อืม ๆ ๆ ๆ เป็นปัญหาไหมในแง่ที่พอเนื้อเรื่องมันไม่ได้สลับซับซ้อน ตาลุงนี่มันดูตรงไปตรงมามากเลย เอาทองไปขายก็จบ
เรายังรู้สึกว่าถ้าใครเข้าไปดูหนังเรื่องนี้ด้วยตัวอย่างอ่ะ ก็น่าจะได้อย่างที่คิดนะ จากตัวอย่างนะมันเราก็ยังมองว่าไม่น่าจะมองถึงความซับซ้อนที่จะได้จากหนังเรื่องนี้นะ เพราะว่าตัวอย่างมันก็ขายความชัดเจนอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จริงๆเรามองว่าคือถ้าพูดถึงหนังสงคราม หรือหนังตามล่าล้างแค้นอะไรบางอย่างเนี่ย บางทีมันก็ไม่ต้องการความซับซ้อนอะไรมาก แค่ขายคอนเซปต์ขายความถึงของ
อา ๆ
อารมณ์นั้นน่ะ ก็ถ้าเทียบกัน Taken เงี้ย พล็อตมันก็สั้นนิดเดียว แล้วก็ขายความแรงของแอคชั่นขายความสะใจของตรงนั้น
อืม อาๆ
Nobody เงี้ย ก็เหมือนกัน
อา
backstory นิดเดียวเองมาก แต่อะไรคือจุดเด่น คือจากแอคชั่นใช่ไหม จัดหนังให้ลูกค้าหน่อย
อา
เอาความมัน เอาความโหดใช่ไหม จัดหนังให้ลูกค้าหน่อย
เออ
ถ้าคุณเป็นคนดูที่ต้องการหลังนั้น คุณคือลูกค้ากลุ่ม
ชั้นดีเลยเออ
เรียกว่าเป็นเม
เป็น target ของเขาเลย เป็นกลุ่มเป้าหมาย
ใช่ ใช่ เป็นกลุ่มเป้าหมาย เป็นลูกค้าหลักเขาอะ ยังไงก็ได้ใจอะ ยังไงก็ไม่ผิดหวังอะ
เออ ให้คะแนนไหมกับหนังยุโรปที่ <chuckles> ผมไม่คาดคิดว่าผมจะได้เจอหนังยุโรปสไตล์นี้อะ วิธีคิดเขาไม่ใช่แบบฮอลลีวูดที่มันเราคุ้น ๆ หน้าคุ้นตากันดี
อ่า
มันจะมีความแบบ
อืม
อาร์ตอาร์ตติดอาร์ตอาร์ตที่เราชอบเรียกกันอะไรเงี้ย ผมเลยรู้สึกว่า SISU มันดูตรงไปตรงมาง่ายๆ ดูไม่ยากเลย
อืม
ฆ่าโกรธยิงฆ่าโกรธยิงอะไรเงี้ย ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะเจอหนังยุโรปแบบนี้แล้วกันนะ อ่ะ ให้คะแนนไป
อืม ถือว่าถูกใจแล้วกันนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า
น่ะ
เราใช้คำว่าเราคาดหวังว่าหนังมันควรจะเป็นแบบนี้จากตัวอย่างอะ
อ่า อ่า
แล้วก็ได้อย่างที่คิด เพราะว่าคุณขายแอคชั่นความดิบเถื่อนความโหด แล้วยังรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันก็สามารถที่จะมี message เกี่ยวกับความโหดร้ายของสงครามปนๆอยู่ในความบ้าพลังที่หนังมันขายได้ด้วย ถึงแม้ว่าบางมุมก็อาจจะดูแบบเวอร์ไปบ้าง
อ่า
แต่
อ่า
อารมณ์หนังมันพาไปได้นะ เรารู้สึกว่า
เขาตั้งใจมาทำอย่างนี้อยู่แล้วไง
เออ ตั้งใจขายอ่ะ มันก็เลยดูแบบเพลินมากกับแอคชั่นที่ได้แบบนี้ ซึ่งเรายังรู้สึกว่า อย่างที่พี่บอกแหละ พอมันเป็นหนังยุโรปด้วยส่วนหนึ่ง สไตล์แบบนี้ที่เราอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้จากหนังแนวเนี้ย จากหนังจากฝั่งนี้ด้วยนะ จากฝั่งยุโรปด้วยนะ ก็ แล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
เออ ประทับใจ ก็ขอให้ที่ แปดจุดห้า คะแนนครับ
โอ้โห คะแนนสูงไว้ แปดจุดห้า
บอกไว้นิดนึงแล้วกันว่าถ้าพูดกันตรงๆ มันก็เป็นกึ่งๆหนังเฉพาะกลุ่มนิดนึงนะ
อืมอืม
แอคชั่นแบบนี้มันก็ไม่ใช่แอคชั่นที่แบบว่าฮอลลีวูดจ๋าแบบบ้าพลังแบบ
ใช่ใช่ใช่
John Wick นะ มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ
เออ
เออ
เออ อันนี้เป็นจุดที่ผมจะพูดอย่างหนึ่งคือ ถามว่าสะใจไหม สะใจ แต่ถามว่าท่วงท่ามันจะสวยแบบ John Wick ไหม คิวบูมันจะสุดยอดอะไรเงี้ย มันไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ว่าโอเค เนื้อเรื่องมันไปทางนี้ ถามว่าอารมณ์ความสะใจทำถึงไหม ผมว่าทำถึง การดูเอาสนุกดูเอาสะใจอย่างเงี้ย คุณสามารถหาสิ่งนั้นได้กับ SISU เลย ผมพูดงี้ ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนไปกว่าพล็อตที่มันง่าย เผลอๆบท dialogue พูดไม่ต้องใช้ก็ยังพอที่จะทำได้เลยนะ ผมรู้สึกว่าไอ้แบบเนี้ย ใครก็ดู get ผมให้คะแนนที่ เจ็ด คะแนนครับ สิริรวมคะแนน doc หนังอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด คะแนนสำหรับ SISU
แนะนำให้ดูนะ ถ้าต้องการหนังแอคชั่นที่แปลกใหม่นิดนึงในยุคนี้นะ ในช่วงนี้นะ เรื่องนี้แหละน่าจะ work แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเหลือรอบเท่าไหร่แล้วนะ เออ
เออ
เผื่อว่าถ้ามันไปโผล่ในสตรีมมิ่งหรือไปเห็นที่ไหนอ่ะ ก็
อ่า
ถ้ามีโอกาสก็ขอแนะนำให้ดูแล้วกันเรื่องนี้ ใครที่คอหนังแอคชั่นนะ ไม่ผิดหวังหรอก
เออ ผมว่าหนังไทยอ่ะทำได้แบบเนี้ย
พล็อตแบบนี้ใช่ไหมเออ
เออเพราะแบบนี้มันตรงไปตรงมามันง่าย นี่เป็นทั้งหมดที่
อืม
doc หนังพูดถึง SISU หนังที่ผมก็ไม่คิดว่าจะได้ดู แต่ว่าพอตัวอย่างผมเห็นแล้วผมว่า เฮ้ย เออ ดูเอาเลย ตอนแรกผมเห็นโปสเตอร์ SISU คืออะไรวะ แต่ก็อย่ามองข้ามแล้วกัน ใครที่ถ้าเกิดหลังจากนี้ ถ้ามีช่องทางไหนที่ดูได้ ก็ลองดูผมว่าน่าจะผิดหวังได้ยากนะ น่าจะถูกใจอยู่ประมาณนี้ ทั้งหมดทั้งมวล doc หนังพูดถึง SISU ครับ แล้วก็ใครคิดเห็นยังไง พูดกันมาได้ทั้งสองทางไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search ดี โอ ซี Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตาม Doc หนังอัปเดต Doc หนังรีวิว ชวนดูหรือว่าจะเป็นคุยตัวอย่างต่างๆ กดติดตามไว้จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ